หน้ากลมคิดง่ายๆเลย อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> หน้ากลมเนี่ยนี่วันนี้วันนี้มีตัวอย่างทำหน้ากลมให้ดู
ทำหน้ากลมจริงๆปกติหน้าเรียว
คือจริงๆหน้าเรียวมาก เทคนิคง่ายๆเลยคือเรากลมอยู่แล้ว หน้าเรากลมอยู่แล้วเราก็ใส่ต่างหูให้มันดึง ให้มันแบบระยะออกมา สิ่งที่ต้องห้ามเลยนะ
อือฮึ
ห้ามกลม
โอ้กลมไม่ได้
ใช่ เพราะไม่งั้นจะเป็นสามห่วงทันที คนคอยาวก็จะต้องมีสร้อยที่เลยไหปลาร้าคือตอนนี้มันไม่มีปลาร้าแล้วไง กินไปหมดแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ว่าไม่ใช่คอนี้แล้วใส่แบบนี้นะ
หมายถึงคนคอยาวนะคุณผู้ชมคะ
พูดถึงคนคอยาวเฉยๆไม่มีตัวอย่างให้ดู เพราะว่าเกิดมาไม่เคยคอยาวเลย
นี่ก็นี่ก็ขอไปไปอยู่โซนคอหนา <laughs> ก็ไม่สามารถโชว์ได้สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมณี Channel กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะสำหรับ
ค่ะ
อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคในการสวมใส่เครื่องประดับ การสวมใส่เครื่องประดับเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าแค่สวยงาม
อ๋อ
ดังนั้นวันนี้เราสองคนจึงนำเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆนะคะ
อา
มาบอกเพื่อนๆว่าการสวมใส่เครื่องประดับอย่างไรทำให้เราเนี่ยดูสมส่วนมากยิ่งขึ้น
อ๋อ เลือกยังไงเลือกยังไงให้เหมาะกับเราอะฮะโอเค
เลือกอย่างไร ใช่ค่ะ อาจจะกลบจุดด้อยเล็กน้อยแล้วก็เสริมให้มันดูเด่นขึ้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ อือ ๆ ๆ
Okay.
ก็จะมีในส่วนของต่างหูนะคะสร้อยคอนะคะแล้วก็วันนี้จะมีที่นิ้วก็คือแหวนนั่นเอง
อ๋อ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเลือกต่างหู สร้อยคอ
ค่ะ
และแหวนสำหรับลักษณะหน้าต่างๆกันถูกไหม
ค่ะ ใช่แล้ว มาเริ่มที่ต่างหูเลยค่ะพี่แอลค่ะจะมีรูปหน้าของคนเราเนี่ยทั้งเน้นไปทางผู้หญิงแล้วกันวันนี้ก็จะมีด้วยกันห้ารูปหน้าหลักๆค่ะพี่แอลจะมีหน้ากลมหน้ายาวหน้าเหลี่ยมหน้ารูปหัวใจแล้วก็หน้ารูปไข่
อืม ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
เริ่มจากหน้ารูปกลม
รูปรูปกลม
หน้ากลมนะคะ หน้ากลมคิดง่ายๆเลย อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> หน้ากลมเนี่ยนี่วันนี้วันนี้มีตัวอย่างทำหน้ากลมให้ดู
ทำหน้ากลมจริงๆปกติหน้าเรียว
คือจริงๆหน้าเรียวมาก หน้ากลมเนี่ยสาวหน้ากลมก็จะเห็นว่าตัวเองเนี่ยเหมือนหน้าสั้น
อืม
หน้าสั้นเพราะอะไร แก้มเยอะ ดูมีน้ำมีนวล
อ่า
ดูน่ารัก
ดูเท่ากันดูเท่ากัน
ดูเออเท่ากันทั้งหน้า
ใช่
ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดสาวหน้ากลมนะคะ
<laughs>
ลักษณะของคนหน้ากลมก็คือเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ ควรจะเลือกต่างหูที่มีระยะยาวลงมา
อืม
เพื่อดึงไง เพื่อดึงแบบว่า
สมสมดุล
อ่าให้มันสมดุลขึ้น ถ้าเกิดว่าไม่ระยะเนี่ยก็เน้นเป็นวงรี
อื
เพราะว่าวงกลมอยู่ตรงนี้
ม
ให้มีวงรีหรือว่าสี่เหลี่ยมยาวๆอยู่แถว
ให้ดู balance หน้า
ใช่สิ่งที่ต้องห้ามเลยนะ
อือหือ
ห้ามกลม
โอ้กลมไม่ได้
ใช่ เพราะไม่งั้นจะเป็นสามห่วงทันทีใช่
กลมชนกลมเลย
ห่วงนี้ ห่วงนี้ แล้วก็ห่วงนี้เทคนิคง่ายๆเลยคือเรากลมอยู่แล้ว
อ๋อ
หน้าเรากลมอยู่แล้ว เราก็ใส่ต่างหูให้มันดึง ให้มันแบบระยะออกมา คือแบบดึงจากหูลงมานิดนึง
อือหือ
จะแบบเป็นดอกไม้ก็ได้ แล้วก็มีตุ้งติ้ง หรือว่าจะเป็นโซ่ เป็นเพชร เป็นอะไรได้หมด คือแบบให้มันดึงลงมา อือหือ
ค่ะอันนี้ดูสวยนะ
ดูน่ารัก ดูดีเห็นไหม
ดูข้าง
ถ้ากลมปุ๊บไม่ได้นะสาวห่วงหน้ากลมอย่าใส่ต่างหูกลมคิดแค่นั้น
ซึ่ง ซึ่ง อี พี ก่อนๆนั้นเนี่ยที่เรายังเราเองก็ยังไม่ได้ทราบเราก็ใส่
อืม แล้วก็ใส่ไง
เราใส่เราก็ไม่ทราบไง
เออกลมบึ้งเลยตรงข้ามกับคนหน้ากลมก็คือคนหน้ายาว
<laughs> อือฮึ
คนหน้ายาวเนี่ยจะเลือกต่างหูยังไง
ยังไง
เลือกตรงข้ามกับคนหน้ากลมเลย
เอาง่ายเลยก๊อปก๊อปเพื่อนแล้วก็อีกแบบนึง
ใช่ อ่าคือคนหน้ายาวห้ามใส่ที่คนหน้ากลมใส่
อ๋อ
คนหน้ายาวควรจะใส่ต่างหูกลมๆเน้นเป็นแบบติดหูน่ารักน่ารักไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะก็จะทำให้คนหน้ายาวเนี่ยดูหน้าสมดุลขึ้นไม่ควรใส่ต่างหูที่เป็นระยะ
อืม อืม
แนวหน้านี่ห้ามเด็ดขาดไม่งั้นก็จะเป็นแบบเส้นขนาน no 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 ผิดนะคะคือคนหน้ายาวให้ใส่กลมๆใส่ติดหูอาจจะแบบสมมตินะคะถ้าพี่แอลหน้ายาวสมมุตินะอาจจะนึกภาพ
<laughs> อ่ะอ่ะยากนิดนึง
ยากนิดนึง อ่ะสมมติว่าเนี่ยมีหน้าแค่นี้หน้ายาวก็คือใส่ที่เป็นดอกไม้อย่างนี้ได้แต่ว่าไม่มีตุ้งติ้งนะอ่ามันก็จะทำให้
อื ม มันยิ่งทำให้ยาวถ้าถ้าใส่ระยะมันยิ่งทำให้ยาวกันไปกันใหญ่ขนานไป
เออ ใช่ ใช่มันก็จะเป็นแบบทางสายกลางที่มันมีแบบสามเส้นไม่ได้ไม่ได้
มีตรงหูแล้วมีหน้าเรายัง
เออใช่
ค่ะไปต่อกันที่รูปหน้าที่สามรูปหน้าทรงสี่เหลี่ยมตอนนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีกรอบหน้าชัดหน่อย
ค่ะ สี่เหลี่ยม อือหือ
คือมีทรงกรามชัด
มีกราม
แล้วก็มีโหนกแก้มชัดคือชัดไปหมดเลยก็จะเป็น
อือหือ ชัดทุกอย่าง
ชัดทุกอย่างก็จะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าคมหน้าจะกรอบรูปเอ่อรูปกรอบหน้าชัดหน้าคมหน้าจะแมนแมนนิดนึงต่างหูที่ควรใส่เนี่ยคือจะเป็นทรงที่เป็นทรงมนมีโค้งเพื่อทำให้หน้าเราดูหวานขึ้นไม่ยาวมากเกินไปแล้วก็ไม่สั้นมากเกินไปคือกลางๆอาจจะเลยติ่งมานิดนึง
อืม อืม อ๋อคือถ้าเราเป็นผู้หญิงที่มีกรามหน้าเหลี่ยม
หวาน หน่อย ใช่กรามชัด
อืมกรามชัดให้ใส่ต่างหูที่โค้งๆมนๆอืม
โค้งๆมนๆจะเป็นหยดน้ำหรือไม่ก็เป็นวงรีหรือไม่ก็เป็นทรงไข่ไข่มุกอะไรแบบนี้
อื มอืมอืมอืม
Okay.
ทำให้รูปหน้าของเราที่เป็นกรามชัดหรืออะไรชัดเนี่ยที่มันดูคมกริบเนี่ยดูมนดูซอฟต์
อืม อือหืออืม อ๋อ คือลบคมว่างั้นเถอะลบคมลบคมโอเค
ลบคมให้ดูซอฟต์ลงง่ายๆเลยต่อไปเป็นรูปหน้าหัวใจค่ะแบบที่สี่ก็อาจจะมีตรงขวัญเป็นหัวใจด้วยใช่แล้วก็ด้านบนเนี่ยเหมือนหนูก็จะออกไปทางกึ่งหน้าหัวใจนิดนึงคือ
อือหือ มีชามมีชามอืม อืมก็จะเป็นอย่างนี้
ด้านด้านบนเนี่ยจะมีสัดส่วนที่ใหญ่กว่าด้านล่างคือคางคางจะฟีบคางจะแหลมลงมา
ย แหลมเรียวข้างล่างข้างบนก็จะกว้าง
ใช่แต่ข้างบนน่ะ กว้าง
เหมือนหยดน้ำคว่ำลง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
อืมหัวใจ
Okay.
ผู้หญิงแบบทรงหน้าแบบนี้นะคะก็ควรใส่เป็นรูปทรงหยดน้ำเหมือนกัน
อือหือ
ให้ขั้นให้ด้านบนเนี่ยฐานด้านบนเนี่ยเล็กและด้านด้านล่างเนี่ยใหญ่
อ๋อ โอเค
คือด้านบนเราใหญ่อยู่แล้วถูกไหมคะ
อ่า
เราต้องไปใส่ต่างหูอะไรก็ได้ที่ด้านล่างเนี่ยมันใหญ่เพื่อให้คางเราเนี่ยมันสมดุลกับด้านบนเพราะด้านบนเราใหญ่แล้วไง
ใหญ่ อ๋อ โอเคเก็ตแล้วคือ
อ่าง่ายๆเลย
ถ้าถ้าหัวใจข้างบนจะใหญ่แล้วก็ใส่ต่างหูที่เป็นหยดน้ำเพราะว่าหยดน้ำเนี่ยข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่เออแต่วันนี้น้องอายก็น่ารักนะใส่แบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่หยดน้ำเป็นอย่างนี้ ยืมมา
อืมเหมาะกับคนที่เป็นหน้ารูปหัวใจหรือหน้าสามเหลี่ยม
ใช่ค่ะ
อือหือ
แล้วก็ไม่ควรเลือกก็คือตรงกันข้ามเลยค่ะ
ห้าม
ไม่ควรเลือกด้านบนที่เป็นฐานใหญ่แล้วก็
อืม
แหลมลงมา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแค่ตรงข้ามกันง่ายๆเลยข้างบนใหญ่ใช่ไหม
อือหือ
ข้างล่างเล็กก็คือใส่ยังไงก็ได้ให้มันสมดุล
อือหือ อือหือ
เลือกง่าย
มาพูดถึงรูปหน้าสุดท้ายรูปหน้าไข่
ๆค่ะ ใส่ยังไงคะ
รูปหน้าไข่นี่นะจะใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ
โหอิจฉาปะ
อืมใส่ได้ทุกอย่างหน้าไข่จะใส่กลมก็ได้จะใส่ยาวก็ได้จะใส่ระยาก็ได้คือคือ perfect ไง
อ
เอออยากใส่อะไรก็ใส่ไม่ต้องพูด
ืมอยากใส่อะไรก็ใส่อ่ะไม่ต้องพูดปล่อยเขา
อืมสมดุลอยู่แล้ว <laughs> เราเราช่วยแก้แต่หน้ากลมหน้าหน้ากลมฉาบมาอย่างเงี้ย
หาเอาเองนะ ถ้าหน้ารูปไข่ก็หาใส่เอาเอง อ่ะ หน้าหัวใจด้วย
เออหน้ากลมหน้าหน้าหน้าแหลมหน้าหนูปิ๊ดปิ๊ดอย่างเงี้ยหืมอยาก
หน้าหนู แล้วก็หน้าเหลี่ยม
เอออยากเกิดมาเป็นหน้าไข่หน้าไข่อยากใส่แล้วก็ใส่
นะ
อืม
ต่อไปสร้อยคอค่ะ ต่อไปสร้อยคอ
อูมาพูดถึงเรื่องคอนี่ไม่ใช่คอนะเนี่ยนี่เอว <laughs> วันนั้นมีคนมาถามว่าเอวอยู่ไหนบอกบ้าบอไม่เห็นเหรอนี่เอว
อ๋อ นี่เอวอยู่นี้
เออนี่เอวคือสร้อยคอลักษณะคอมีกี่แบบ
ลักษณะคอมีหลักๆนะคะ อยู่สามแบบก็จะมีคอยาวเลยค่ะ
อืมอือหือ
คอสั้นแล้วก็คอหนา
เดี๋ยวนะเหมือนฉันนี่ทั้งสั้นทั้งหนาปะเนี่ย
อ่านได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ปลอบใจหน่อยดิคนคอยาวเนี่ยนะคะควรจะใส่สร้อยที่มันมีขนาดใหญ่แต่ว่าไม่เน้นลวดลาย
อืม เรียบเรียบ
อ่าเรียบๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสร้อยเนี่ยต้องลอยอยู่เหนือไหปลาร้าคนคอยาวเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมไหปลาร้าเนาะคอเขาจะระหงขึ้นไป
อื ม
ไหปลาร้าเนี่ยก็คือเป็นกระดูกตรงเนี้ย
ตรงนี้พอได้อยู่นิดนึง
พอพอได้คนคอยาวก็จะต้องมีสร้อยที่เลยไหปลาร้าคือตอนนี้มันไม่มีปลาร้าแล้วไงกินไปหมดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่คอนี้แล้วใส่แบบนี้นะ
อืม หมายถึงคนคอยาวนะคุณผู้ชมคะ
พูดถึงคนคอยาวเฉยๆไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่าเกิดมาไม่เคยคอยาวเลย
นี่ก็นี่ก็ขอไปไปอยู่โซนคอหนา <laughs> แล้วก็ไม่สามารถโชว์ได้
เออ ใช่คนคอยาวเนี่ยก็คืออ่าคิดง่ายๆเหมือนดูหนังฝรั่งอ่ะเขาจะ
ระหง นึกถึงใหม่ดาวิกา ง่ายเลย
อ่าเขาก็จะแบบใส่สร้อยที่ไม่ได้เน้นลวดลายมากแต่ว่าก็มีจี้ที่ไหปลาร้าน่ะ
ใช่ อืม
อืม
ก็คืออาจจะง่ายๆคือทรงคล้ายๆ choker ติดคอเน้นว่าสั้น
อืมใช่
นึกภาพว่า choker เน้นว่าสั้น
อ่า
ลวดลายคือลวดลายน้อยๆน้อยแต่มากอืมน้อยแต่มาก
อืม น้อยแต่มากใช่ มาพูดถึงคนคอสั้นอันนี้สันทัดคอสั้นเนี่ยนะต้องเลือกสร้อยขนาดเล็กสำหรับพี่แอลอันนี้คือเล็กแล้ว
อ่ะ เล็กแล้วเล็กที่สุดในบ้านแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้เราใหญ่แล้วไง
อืม
แต่ถ้าน้องไอใส่นี้จะดูใหญ่
อ๋อ เราต้องดูตรงอื่นด้วยประกอบกัน
อ่า เราเราต้องดูอะไรที่มันสันทัดคือสำหรับพี่เนี่ยอันเนี้ยเล็กแล้ว
โอเค แต่ว่าโอเคเลย
แล้วก็ อืมแล้วก็ต้องมีความยาวระดับนี้
ไม่มากและไม่สั้นจนเหมือนคนคอยาว
อ่า ใช่ ถ้าเราใส่เหมือนคนคอยาวปุ๊บเนี่ยนี่นะปุ๊บเป็นไงอันนี้คือฉีดยาแล้วปีนี้
เอาตัน ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฉีดยาแล้วกันพิษสุนัขบ้าไม่ใช่นะคะคอสั้นเนี่ยเราก็ใส่สร้อยให้มันยาวลงมานิดนึงแล้วก็อาจจะมีจี้
ไม่ใช่ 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 ค่ะ อืม
อ่าจี้เล็กๆเหมือนที่เราเคยบอกว่าเราห้อยจี้บางทีกันเนี่ยอย่างพี่แอลอย่างเงี้ยห้อยพระใช่ไหมคนมองมาปุ๊บแทนที่จะแบบไปโฟกัสที่แบบโอ้ยแม่งคอสั้นหน้ากลมไม่ไม่ไม่ฉันแก้หน้ากลมโดยการใส่ต่างหูแล้วนะแล้วก็คอสั้นใช่ไหมฉันใส่สร้อยลงมาเห็นไหมหรือบางทีเราก็เลือกใส่เสื้อคอวี
ค่ะ <chuckles> ใช่
เพื่อเราก็ใช้
เปิดเปิด
ใช้อ่าใช้ใช้ร่องนมมาช่วยเสริมคอ
เป็นการเปิด อืมร่องไหล่ดีกว่าเป็นเปิดการเปิดเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้ดูว่าเรามี
อ่า อ่าเปิด มันมีลักษณะความห่างกันอยู่นะตรงเนี้ยเพ่ราะว่าถ้าใส่สร้อยเสื้อตรงนี้ใช่ไหมนี่คอเฮ้ยเฮ้ยคอไปไหนเราก็ทำคอให้มันลึกๆเราจะได้เพิ่มพื้นที่เนี่ยสมมุติว่าเป็นคอ
ใช สร้อยอย่างนี้เสื้ออย่างนี้ นิดนึง ใช่
เออบางคนเขาแรงเงาด้วยนะแรงเงาให้มันมีแบบชาโดว์ตรงเนี้ยให้มันแบบมีมีไหปลาร้าน่ะอืม
อ๋อ มีหายปลาร้ามีมีร่องนมอะไรแบบนี้
อ่ามีอ่าประมาณนั้นเราเราใช้วิธีเทคนิคทางศิลปะอืมแต่วันนี้แลไม่ทันอ่ะต้องใช้เยอะไหนี่ขุดแล้วนะขุดไม่เจออ่ะทีนี้
ใช่ช่วยได้ ไปต่อที่
คอยาวและคอสั้น
อ่ะ ไปต่อที่คอหนาอันนี้คอสุดท้ายละที่เรานำมาวันนี้
คอหนา
คอหนาก็คือคอคอคอหนาคือหน้าปกติแล้วคือคอมันต้องเล็กกว่าหน้าถูกต้องไหมคะคนคอหนาเนี่ยก็คือเหมือนคอเสมอหน้าเหมือนหนูคอกับหน้าเนี่ยเสมอกันแบบหน้าลวกคอเสมอกันลงมาเลยคือไม่มีความคอดของคอเกิดขึ้นนะตรงนี้
อือหือ อืม อืม
หน้ากับคอด้วยความเป็นคนหน้าเล็กด้วยไงแล้วคอก็เลยดูเหมือนว่าคอใหญ่ไปด้วยอีก
อ๋อ อ๋อ ถ้าคอใหญ่เราก็ทำหน้าให้ใหญ่ใหญ่กว่าคอเราก็จะไม่คอหนา
อ่าเราทำได้แต่ตาม ได้เหรอเราใส่สร้อยเอาก็พอ
อ๋อโอเคทำไงดี
เราใส่สร้อยเอาก็คือเราต้องเลือกสร้อยที่มีความยาวปานกลางนะคะตัวเรือนเส้นเนี่ยให้มีความหนาเล็กน้อยคือไม่ไม่เล็กจนเกินไปเพราะว่าถ้าสมมติเราเป็นคนคอตันแล้วเราใส่สร้อยเส้นแบบเส้นเล็กเหมือนเส้นด้ายเส้นเล็กเกิน
อืม อืม อืมอืมอืมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยมันยิ่งดูว่าคอใหญ่เพราะว่าสร้อยเล็ก
เออ อ๋อโอเค
คือควรเลือกสร้อยที่มีขนาดไม่ใช่สร้อยที่ขนาดเล็กสุดอะ
อืมก็คือที่มีขนาดใหญ่หน่อยแต่ใหญ่ใหญ่เยอะ
อ่ะ ขึ้นมาหน่อย อย่าอย่าไม่ใช่ใหญ่ใหญ่จนแบบเป็น
อืม
choker ใหญ่ปาดมานี่ก็ไม่ได้ใช่
อืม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  เพื่อดึงสายตาคนมา
ใช่ค่ะอาจจะ
ให้รู้สึกว่ามันสมดุล
Okay.
ใช่เติมเติมจี้เล็กน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ
ระหว่างคอใหญ่ อ่าฮะ อืมทีนี้เนี่ยเมื่อกี้หน้ามาแล้วตังหูมาแล้วคอมาแล้ว
คอมาแล้ว
ทีนี้นี่เลยนี่เลยเนี่ย
แหวน อันนี้สำคัญมาก
สิบนิ้วเนี่ยสิบนิ้วมาเนี่ยพูดถึงนิ้วเนี่ยมาพูดถึงนิ้วที่เห็นมาตลอดชีวิตก็คือนิ้วสั้นและนิ้วอวบขอบอกเลยนะคะไม่ได้อวบแต่ตัวอวบยันนิ้ว
โอ้ยเอ้าของจริงอะเนี่ยของแท้
อ่าของของแท้เลยอวบยันนิ้วคือแบบนิ้วอวบเนี่ยนะ
ไหนว่ามา
เราจะทำยังไงเราต้องเลือกแหวนให้เหมาะกับคนนิ้วอวบเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะเป็นนิ้วเหมือนพี่แอลก็คือนิ้วอวบมีอันจะกินไง
มีอันจะกินใช่
อ่านิ้วอวบเราต้องให้ความสำคัญกับหัวแหวนอืมเรา
ยังไงคะพี่แอล
เราก็เลือกแหวนที่มันมีหัว
อืม
แล้วก็มีเอ่อหน้ายาวเป็นรูปแบบเป็นเหลี่ยมก็ได้เป็นกลมก็ได้เป็นไข่ก็ได้เป็นหยดน้ำแต่ว่าต้องไม่ใหญ่จนเกินไปนะ
อืม
ให้มันสันทัดแบบเนี่ยคือแบบ
ก็ไม่ใช่เกลี้ยงเลยคือต้องมีหัวแหวนแหละ
อ่า ใช่ต้องมีหัวแหวนเน้นที่หัวแหวนสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับคนนิ้วอวบนะคะก็คือนี่เลยอย่าไปเลือกแหวนที่มันเล็กเกินไป
หรือเรียบเกินไป
เออถ้าเล็กถ้าเรียบเนี่ยเห็นไหมมองมามีแต่นิ้ว
ใช่เพราะนิ้วอวบ
เออนิ้วอวบไงนิ้วเราจะแบบเฮ้ยไกลตอนแรกตอนแรกไม่มีใครไม่มีใครเห็นนิ้วเราเวลาเราใส่แหวนเล็กปุ๊บโหนิ้วเราใหญ่เลยให้หัวมันเด่นแล้วก้านแหวนไม่หนามากไม่บางมากเน้นกลางๆ
อืม กำลังดี
อือหือ
มาต่อกันที่คนที่ตรงข้ามกับพี่แอลเลยค่ะ
ค่ะ
คนนิ้วยาว
อือหือ
ถ้านิ้วยาวเนี่ยก็ มีพื้นที่แนวนิ้วเนี่ยแนวดิ่งแนวนิ้วเนี่ยเยอะ
อืม เยอะ
ดังนั้นแล้วคุณควรจะเลือกใส่แหวนที่มีหน้าหน้าแหวนกว้างๆเลยยาวๆอย่างนี้เลย สามารถใส่ได้หรือจะใส่แหวนสองสามอันใส่ได้เลย
อ๋อ อืม
ใส่ยังไงก็ได้ให้ลดพื้นที่นิ้ว
อ๋อ
ค่ะใส่ให้ลดพื้นที่นิ้วลดทอนพื้นที่นิ้วเพราะว่าเรามีพื้นที่นิ้วที่ยาวเราอยากจะให้นิ้วเราเนี่ยมันพอดีสมส่วนไม่ไม่ดูว่าโอ้โหมือ
อืม โอ้ยาว
ยาวแล้วเป็นผู้หญิงบางทียาวเกินมันก็ดูไม่ไม่โอเคเนาะ
อือ ๆ ๆ
ยาวเกินไปเราก็เลือกใส่แหวนหรืออาจจะเป็นนี้หนึ่งท่อนแล้วมีโซ่โยงมานี้หนึ่งท่อนอ่ะก็ดูเก๋
อืมโอเค
คนนิ้วยาวนี่โชคดีนะคะสามารถเล่น
อืม
เล่นสนุกกับการสวมใส่แหวนหรือแต่งตัวได้เยอะเพราะว่าสามารถสวมใส่ได้หลายอัน
สวมใส่แหวนอืม ใช่
ไม่เหมือนเราเนาะ
อืมเราอันอันอันเดียวนี่แทบจะงอนิ้วไม่ได้แล้ว
อันเดียวก็คือเต็ม
อันเดียวนี่ใหญ่มากก็ไม่ได้นะอืม
ไม่ได้นะ
เต็ม เต็ม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดชอบในเทคนิคดีๆของพวกเรานะคะชอบถูกใจอยากเป็นกำลังใจให้พวกเราง่ายๆเลยค่ะพี่แอลค่ะแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับข่าวสารนะคะเป็นกำลังใจให้ป๊อปอายพี่แอลแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใช่ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ